สวัสดีครับ เทพกีฬาวันนี้ขอเสนอ The Rocket ลอนนี่ โอซูลิแวน เจ้าพ่อติสแตกแห่งวงการสนุกเกอร์ หากวงการฟุตบอลมีเทพโรนัลโดและเมสซี่ วงการบาสมีโคบี้กับเลบรอน วงการกอล์ฟมีไทเกอร์วูด แต่สำหรับสนุกเกอร์ยังมีตำนานที่ยังหายใจอยู่ The Rocket นั่นก็คือรอนนี่ โอซูลิแวน รอนนี่เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 1975 เป็นนักสนุกเกอร์ที่ได้รับการยอมรับจากแฟนสนุกเกอร์ รวมทั้งนักสนุกเกอร์อาชีพทั่วโลก ว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งของโลก เขาสามารถทำ century break ครั้งแรกได้ตั้งแต่อายุเพียง 10 ขวบ และ maximum break ครั้งแรกตั้งแต่อายุได้เพียง 15 ปี เขาเล่นอาชีพปีแรกในคศ 1992 เมื่อมีอายุได้เพียง 16 ปี และคว้าแชมป์รายการสะสมคะแนนได้ภายในเวลาเพียง 1 ปี ในปี 1993 รายการ UK Championship ด้วยวัยเพียง 17 ปีเท่านั้น ซึ่งมาถึงวันนี้ เขาคว้าตำแหน่งแชมป์รายการสะสมคะแนนไปแล้ว รวมทั้งสิ้น 27 รายการ รายการสะสมคะแนนย่อยอีก 3 รายการ และรายการที่ไม่ได้มีคะแนนสะสมอีก 27 รายการเช่นกัน รวมทั้งแชมป์โลก แชมป์ UK Master กว่ารอนนี่จะมาจนถึงทุกวันนี้ เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาตลอด ในเรื่องปัญหาส่วนตัว รวมทั้งอุปนิสัยต่างๆของเขา ที่ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงมาตั้งแต่เข้าวงการสนุกเกอร์อาชีพ การเป็นนักสนุกเกอร์ที่ใจร้อน และไม่ค่อยมีความอดทน ควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ค่อยได้ ตั้งแต่เป็นเด็ก รอนนี่เติบโตมากับบิดา ที่เปิดธุรกิจ sex shop ที่ประเทศอังกฤษ บิดาเขาเป็นผู้ฝึกสอนให้เขาออกกำลังกายด้วยการวิ่งทุกวัน ตั้งแต่เขาอายุเพียง 12 ปี ซึ่งเขาเกลียดมากในช่วงแรกของถูกฝึก ให้นอนแต่หัวค่ำเพื่อจะได้ตื่นตั้งแต่เช้า แล้ววิ่งให้ได้วันละ 3 ไมล์เป็นอย่างน้อย เป็นการฝึกให้เขาเป็นคนที่ต้องมีความรับผิดชอบ รู้จักดูแลตนเองให้ร่างกายแข็งแรงและฟิตอยู่เสมอ ในวันที่กำลังจะเติบโต รอนนี่โตมากับการออกวิ่งเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้มีความพร้อมในการฝึกซ้อมสนุกเกอร์ ที่บิดาเขาเห็นแล้วว่าเขามีพรสวรรค์ในการเล่นสนุกเกอร์มาตั้งแต่เล็ก จึงปูทางให้เขามาตั้งแต่ต้น ด้วยในสมัยนั้น นักกีฬาสนุกเกอร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจดูแลฟิตร่างกายเพื่อการแข่งขันอย่างเป็นกิจลักษณะ เขาจึงได้เริ่มมาอย่างถูกต้อง และจากการที่ถูกจับให้ตื่นมาวิ่งทุกเช้าเป็นประจำ ทำให้เขากลายเป็นคนที่รักวิ่ง นอกเหนือจากการวิ่งเพื่อออกกำลังกายแล้ว เขายังใช้การวิ่งเพื่อผ่อนคลายสมองไปด้วย ซึ่งเขาก็คงยังวิ่งมาโดยตลอด แม้จะมีห่างหายไปบ้างเมื่ออายุมากขึ้น แต่ก็ไม่เคยเลิกวิ่งจนมาถึงทุกวันนี้ เรียกได้ว่าการวิ่งนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขามาโดยตลอด นี่คือเหตุผลที่เราไม่เคยเห็นเขาอ้วนลงพุงเลยแม้แต่น้อย แม้อายุจะล่วงเลยเข้าไปถึงหลักสี่แล้วก็ตาม รอนนี่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันมาตั้งแต่อายุยังน้อย มีสไตล์การเล่นที่เร้าใจผู้ชม จึงเป็นนักสนุกเกอร์ที่มีแฟนๆให้ความสนใจมากที่สุดคนหนึ่งของวงการมาตลอด โดยบิดาเขาเป็นผู้ดูแลยืนอยู่เคียงข้างเขา พาเขาไปตระเวนแข่งขันในรายการต่างๆ เขาได้พบกับความรักและแต่งงานกับภรรยาที่ชื่อโจ และมีบุตรสาวคนแรกในขณะที่เขาอายุเพียง 20 ปี ชีวิตของเขากำลังไปได้สวยในปี 2008 เขาคว้าแชมป์ทั้งรายการ UK Championship และ World Championship เขาทำ Maximum Break ได้ถึง 3 ครั้งในฤดูกาลนั้น และบุตรชายคนที่ 2 ก็ตามมาอีกในเวลาไม่นานนัก ทำให้เขาเริ่มมีปัญหากับโจ ผู้เป็นภรรยา เนื่องจากเขายังรักที่จะออกไปวิ่งทุกเช้า กลับมาพักผ่อนแล้วก็กลับไปซ้อมสนุกเกอร์ต่อ โดยไม่ได้ช่วยภรรยาดูแลเลี้ยงลูกๆเลย ทำให้ชีวิตสมรสของเขาต้องถึงกับพังพินาศลงในเวลาอันสั้น เพราะภรรยาเขาเห็นว่าเขาเห็นแก่ตัวมากเกินไป ปล่อยให้เธอทำหน้าที่ดูแลลูกๆแต่เพียงผู้เดียว เหล่านี้ต้องมาประสบกับมรสุมร้ายในชีวิต เมื่อบิดาของเขาถูกจับและพิพากษาให้ต้องโดนจำคุก ซ้ำมารดาของเขาก็โดนจับกุมและต้องโทษจำคุกไปด้วย รวมทั้งปัญหาที่เขาถูกภรรยาฟ้องหย่า ต้องปรึกษาทนายเรื่องการเลี้ยงดูบุตร ทำให้เขากลายเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่าย ไม่อยากพบปะผู้คน มักจะเก็บตัวเองและอยู่กับตนเอง เขาหันเข้ายาเสพติดเพื่อเป็นทางออก ซึ่งแน่นอนทำให้เขาแย่ลงไปอีก และหลายครั้งที่เขาเดินออกจากการแข่งขัน ทั้งๆที่การแข่งขันยังไม่จบ ครั้งหนึ่งรอนนี่แข่งขันสนุกเกอร์อยู่ อยู่ดีๆ เขาก็อยากกลับบ้าน ณ ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาพอแล้ว สมองเขาไม่อยู่กับเกม เขาไม่สนุกกับการแข่งขัน เขาจึงเดินไปจับมือแล้วเดินออกจากสนามการแข่งขันทันที เขาคิดถึงแต่ลูก อยากเจอหน้าลูก อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น ทั้งๆที่ก่อนจะมีปัญหาเขาแทบจะไม่ได้ให้เวลากับครอบครัวเลย ผลการตัดสินของศาลสั่งให้เขาต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูภรรยาและรับผิดชอบค่าดูแลบุตร เป็นจำนวนเงินไม่น้อย โดยพิจารณาจากรายได้การแข่งขันของเขาในปี 2008 ซึ่งเป็นปีที่เขาทำผลงานได้ดี นั่นหมายความว่าถ้าในปีต่อมาเขาทำผลงานไม่ได้ดีอย่างนั้น เขาเดือดร้อนแน่ๆ เพราะเงินรางวัลที่ได้ก็จะไม่เพียงพอ แค่ค่าจ้างทนายความอย่างเดียว เขาก็ต้องจ่ายไปกว่า 200,000 ปอนด์แล้ว ทำให้เขาโกรธและเสียดายแทนที่จะเอาเงินจำนวนพวกนี้ไปให้ครอบครัว แต่ต้องกลับเอาไปจ่ายเป็นค่าจ้างทนาย เขาเครียดหนักขึ้น ไม่มีสมาธิกับการแข่ง ผู้จัดการส่วนตัวของเขาพยายามหารายได้ให้กับเขาจากการปรากฏตัวตามที่ต่างๆ รวมทั้งการลงแข่งและเรียกค่าโชว์ นอกเหนือจากเงินรางวัลโดยเฉพาะที่ประเทศจีน ซึ่งเขาได้การต้อนรับอย่างดีมาก จนเขามีกำลังใจที่จะกลับมาสู้อีกครั้ง นอกจากนั้น ผู้จัดการยังพาเขาไปพบนักจิตวิทยาด้านกีฬา ชื่อว่าดร.สเตวิน ตอนแรกเขารู้สึกไม่อยากไปเพราะเสียดายเงิน แต่เมื่อผู้จัดการส่วนตัวยืนยันว่าหมอผู้นี้จะช่วยเขาได้ และผู้ที่ได้ช่วยเหลือนักกีฬาอาชีพดังๆของอังกฤษมาแล้วหลายคน เขาจึงลองไปพบและนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขามาเป็นคนใหม่จริงๆ เมื่อเขาเล่าอาการและปัญหาให้คุณหมอฟัง หมอบอกกับเขาว่าอาการของเขารุนแรงมาก ด้วยสภาวะที่เขามีความเป็นอัจฉริยะทางด้านกีฬาตัวฉกาจ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากมาย เป็นที่นิยมชมชอบของแฟนสนุกเกอร์ทั่วโลก เมื่อต้องมาประสบปัญหามรสุมและปัญหาครอบครัวสาหัสอย่างนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่เขาต้องมาพบหมอเป็นประจำ เพื่อทำการรักษาอย่างเร่งด่วน คุณหมอบอกว่าในสมองคนเราจะมีด้านมืดและด้านสว่างหลบอยู่ภายใน ในขณะที่ด้านสว่างสั่งให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ด้านมืดก็จะสั่งให้เราทำในทางตรงกันข้าม ทุกครั้งที่เขาเริ่มไม่สนุกกับการแข่งขัน ด้านมืดก็จะคอยยุให้เขาเลิก ไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีกต่อไป จะคอยดึงสมาธิของเขาให้ไขว้เขว หมดความอดทน และให้เขาทำสิ่งในที่เป็นลบ และมักจะมีพลังในการจูงใจมากกว่าด้านสว่างเสียด้วย อย่างไรก็ตาม คุณหมอบอกว่าเจ้าด้านมืดตัวนี้จะตัดทิ้งไปเสียเลยก็ไม่ได้ เพราะถ้าคนเราคิดแต่ด้านบวกหรือด้านสว่างอย่างเดียว ร่างกายและสมองก็จะขาดความสมดุล รอนนี่ฟังแล้วถึงกับบางอ้อ เพราะเขาเคยได้รับการฝึกสอนจากเรย์ อดีตแชมป์โลก ที่พยายามฝึกให้เขาเป็นคนใจเย็นลง ลดการลุกและเล่นมากขึ้น ให้คิดบวกเข้าไว้ตลอด ซึ่งทำให้เขาอึดอัดและขาดความมั่นใจไปเลย ดร.สเตวินบอกว่าวิธีที่ถูกต้องที่สุดก็คือ ต้องให้ทั้งด้านดีและด้านมืดปองดองกัน และทำงานร่วมกันให้ได้ หลังจากนั้น รอนนี่ก็เข้าพบดร.สเตวินอย่างต่อเนื่อง เพื่อบำบัดด้านความคิดและด้านอารมณ์ ตลอดทั้งปี 2012 เขายอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่เขาสามารถควบคุมสติอารมณ์เอาไว้ได้ เขาไม่รู้สึกหลุดโลก หรือยอมแพ้ความรู้สึกของตัวเองอย่างง่ายๆ เหมือนแต่ก่อน ดร.สเตวินจะไปชมการแข่งขันของเขาที่สนามในช่วงแรกๆ ที่เขาสามารถไปได้ และเมื่อเขามีปัญหาด้านอารมณ์และความรู้สึกขึ้นเมื่อไหร่ ดร.สเตวินจะรีบเข้าไปคุยกับเขาระหว่างพักเบรก เพื่อให้คำแนะนำและปรับด้านมืดและด้านสว่างให้กลับมาสมดุลกันทันที ซึ่งเขายอมรับเลยว่าการที่เขาได้พบกับหมอผู้นี้ทำให้เขาสามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้อย่างมีประสิทธิผลทีเดียว หลังจากผ่านมรสุมชีวิตมาได้ เขาก็กลายเป็นสุดยอดตำนานของนักสนุกเกอร์ มีสถิติในการทำ maximum break ได้ถึง 15 ครั้ง หรือแม้กระทั่งยังเป็นแชมป์โลก 6 สมัย UK Championship อีก 7 สมัย ปัจจุบันรอนนี่ในวัย 45 ปี เขายังโลดเล่นในวงการสนุกเกอร์อยู่ ถึงแม้ว่านักสนุกเกอร์ทั่วไปจะอำลาวงการกันไปแล้วมากมาย อันหนึ่งเพราะว่าเมื่ออายุเริ่มมากแล้ว สายตาในการเล่นจะถดถอยลง ทำให้ความแม่นยำลดน้อยลง แต่สำหรับรอนนี่นั้น นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เพราะเขาก็ยังเป็นเขาคนเดิม ตำนานที่ยังมีลมหายใจ และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Rocket รอนนี่ โอซุลลิแวน ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปของเราจนจบ หากท่านใดอยากให้เราเล่าชีวิตประวัตินักกีฬาคนไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับ